ล้อม เดี๋ยวเป็นเป็นเป็น โอ้โหมึงนี่ไอ้ล้อม
อ่ะนอนห่มได้ไหม
<laughs> อย่างนั้น เดี๋ยวเป็น หน้าที่ของ บี
เออ
กับบอย
แต่เฮียบอกว่า
ก็เดี๋ยวข้างหลังไง
เอ้ยต้องผูกเฮียไว้ตั้งแต่ตอนต้นยันจบ
เออ
เดี๋ยวค่อยมาแก้มัด
พี่ยังไงก็ได้ พี่ยังไงก็ได้พี่ยังไงก็ได้มาแล้ว
<laughs> ตอนนี้คนดูคนดูมายัง
มาแล้วขึ้นแล้วคนดูขึ้นแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่เพจ คนเป็นผี
คนแรกนะครับนะสวัสดีนะครับนะสวัสดีทุกๆคนนะครับนะ
นะครับผม คอมเมนต์พร้อมชื่อเล่นนะครับเฮียจะได้อ่านคนถือกล้องจะได้อ่านชื่อเล่นนะจะได้รู้จักกันทุกคนนะครับ
ใช่ เออนะครับนะ
นะครับใครมีดวงดาวฝากส่องดวงดาวด้วยฝากแชร์
ถูก
หน้า Facebook ของท่านเปิดสาธารณะนะครับผมแนะนำนะไม่ต้องไปแชร์ลงกลุ่ม
ใช่ ใช่
แชร์แค่หน้า Facebook ของตัวท่านเองอะแล้วเปิดสาธารณะนะครับ
ใช่แชร์หน้าเพจตัวเองหน้าหน้าเพจตัวเอง
ไม่ต้องแชร์เยอะแชร์กันคนละสองสามแชร์
ใช่นะ
ค่อยๆแชร์
เสร็จแล้วลงแล้วลงไลน์แล้วลบทิ้งได้เลย
เออพอเราลงไลฟ์ข้ามวันไปได้ตื่นมาลบทิ้ง
เออเท่านั้นเอง
นะครับแต่ขอตอนนี้ก่อนไลฟ์เนี่ยแชร์ตอนนี้แชร์ตอนกลางแชร์ตอนท้ายขอแค่นี้นะครับสามช่วงช่วยกันแชร์หน่อย
ใช่ เอ้ย บีเข้ามายัง
บีบีเฮียรอให้โดนผูกอยู่
แชร์ให้หน่อยนะครับนะทุกคนนะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะแชร์ให้ทีนะครับนะ
หนึ่งแชร์หน้า Facebook เปิดสาธารณะตอนนี้นะครับขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ
ขอคนละหนึ่งแชร์ ใครวออ่ะบีวอเหรอ
บีวอ
อ้าวไอ้บอยอ่ะ
อ๋อแล้ววอ
พี่บอยกำลังเดินมา
เอ้าใครวอไอ้วอยวอทำไม
ใคร วอมาทำไม
วอยวอเหรอ
วอยวอเหรอ วอยวอ
test วอ test วอใครใครกดวอใครกดวอ
นี่ ทีนี้จริงๆนะถ้าถ้าเกิดไม่ติดว่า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 เป็นเพจบีนะ
ทำไม
นี่พ่อจะเดินคนเดียวนะ กูจะลื้อเนี่ยกูจะลื้อไอ้หลุมนั้นนะ กูจะลื้อขึ้นมาหมดเลย ไอ้เหี้ยเขามาแล้วกลับมาแล้ว
ใส่เข้าใส่เข้า
สายเข้า สายเข้า
ใส่เข้า
อ่ะ
ใส่เข้า
ไอ้บอย
ไม่ใช่มาใส่เข้านี่
สายเข้านี่
แล้ววอเป็นอะไร
บอยก็
ไม่วอเป็นอะไร
มันค้างค้างนิดนึง
วอเป็นอะไรเมื่อกี้
ค้างนิดนึงนะมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วนะครับนะอ่ะบอยมึงไหวไหมเนี่ย
ไหวเออชิวๆ
ชิวๆ
บีแต่เฮียเขาบอกให้ให้มัดเฮียก่อนนะ
เอ้ยเอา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 ดิเออเออดี
นี่มัดไว้ต้นนี้เลยนะ
ก่อนตอนนึง
มากลับมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีผ้าห่มของจริงอ่ะมียันด้วย
ล้อมล้อม
ไอ้ล้อม
ล้อมกูว่ามัดเขาเหอะมัดเถอะ
มัดเลยนะ
เออเออเออ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิไอ้เหี้ย
มัดเลย
มานี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใครวอมา
ไม่มี
มีมีอยู่นี่กัน
ไม่มี
ม
หมด
ี
ไม่มี ก็อยู่นี่กันหมดทุกคน
ตลกเหรอ
เฮ้ยเอางั้นเลย
เฮ้ยบีเอาดีๆ
เอางั้นเลยเหรอบี
มีคนวอมาเมื่อกี้
เป็นเสียงคนเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่ใช่เสียงคนแบบเสียงแบบมันซ่าๆแล้วมีเหมือนเสียงผู้ชายอะ
ไม่มีก็อยู่นี่หมด
ใครหรือเปล่า
วอแทรกปะวะ
แทรกมั้ง
เฮียมาเร็วมาเฮียมามัด
ไปเฮียไปดิโอ้โห
มัดใคร
มัดเฮียเนี่ยเร็วๆ
โอ้โหไอ้ล้อมไม่เอา เดี๋ยวก็
เข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนเอา
เอานี่ทีล้อม
มัดมือตรงนี้เลย
อันนี้ก็นี่ไงเพจ
ไม่ไม่ครึ่งนึงครึ่งนึง
เอาเอาเลย
เดี๋ยวจะมาจะมาเจอย่ามาจะมาจะมาเจอ่ะ
มัดเลย
ไป
ใครอยากให้เฮียโดนมัดกดแชร์ให้หน่อย
อ่ากดกดแชร์ไปทุกคน
นะ แชร์ให้หน่อย
ไปไอ้นี่ไอ้ไอ้
ล้อมล้อม
ล้อมไอ้บอย อย่าวิ่งนะ
โอ้ยไม่วิ่งแล้วพี่โถ
อย่าทิ้งน้องนะ อย่าทิ้งน้องอ่ะ
ไม่รู้ว่าใครไว้ก็นั่นแหละตามนั้นน่ะ
น่ะ
ฮะบี
วอ
วอ
กลิ่นอะไรวะ
กินผ้า
อืม
ใช่เหรอวะ
ใช่เหรอ
เออลองดมผ้าดิ
ไม่โดน
บีโทรศัพท์ที่ไหน
เอาอยู่นี่ลืม
ดมผ้าดิ
เฮ้ยใครหัววะ
โอ้โห
มึงเฮี้ยนเหรอตกแม่ง
ใจเย็นบีใจเย็น
วอแทรกว่าไม่รู้
กดไลค์กดแชร์กันไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะฮะ
เร็ว
อะไรนะบีเฮ้ยบีบีจะลงเลยในหลุมเหรอหูใจกล้าว่ะโอ้โห
แชร์ห้าสิบเอง
อุ้ย
แชร์น้อยจัง
แชร์น้อยจังเลยไม่งั้น
ตะบอยตะบอย
ไม่งั้นบีไม่นอนนะ
เมื่อกี้บีบีบอกว่านี่ถ้าแชร์นะขอแชร์ทักห้าร้อยแชร์นะ
เออ
บีลงไปนอนเลยนะ
เออ
โอ้เก่งว่ะเมื่อกี้พูดกับผมอยู่
ใช่ใช่เอ้ย โหบีเจ๋งว่ะโหบีพี่ยอมเลยว่ะโหสุดยอดเอาทุกคน
ไม่ถึงหรอก
แชร์ไปแชร์ไปทุกคน
จริงไม่ถึงไม่ถึงหรอก
แชร์ไปแชร์ไป เฮ้ย
พี่ดับไฟลงยัง ดับแล้วมันสว่างเนาะ
เออ เนี่ย อืม
เออมันสว่างหรือว่ามันแฟร์เสื้อบิว
เออว่ะ
ใช่ปะ
ใช่ใช่
โห test บอ test บอ
อ้าว
อยู่ที่เก้าอี้
กดแชร์กันไปนะครับผมทุกคนกดกดไลค์กดแชร์กันไปแชร์กันไปให้เยอะๆนะครับผม
ช่องแก้วอะ
อะไรอีกอะ เอ้า
ช่องแก้วอะช่องแก้วอะ
วอหายเหรอ
อยู่ตรงช่องแก้วอะช่องวางแก้วอะที่เก้าอี้
ใครที่แชร์แล้วก็ขอบคุณนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่แชร์ก็แชร์ก็แชร์หน่อย
อ้าว หายวอหาย
ฮะ วอหาย เฮ้ย เอ้า
เอาดีๆเอาดีๆได้ยินเสียงวอไหมเนี่ย
เฮ้ย ไม่มี เฮ้ยแล้วมันไปไหนวะ
เฮ้ยมีวางไว้ที่เก้าอี้นะ
เอ้า
มีวางไว้ที่เก้าอี้ เฮ้ย
เฮ้ย บี
อะไรข้างหลังวะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เสียงอะไรเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ยบี นั่นอะไรมันน่ะดำๆนั่นน่ะ ตรงหลุมอะ
โยนวะ
อะไรวะ
นี่ไปวางไว้นี่
มีไหมอ่ะ
อะไร
มันไม่มี
เอ้า
ไม่วอไปวางไว้ตรงนี้
มันไม่มี
เอาหายไปไหนวะ
เออคนบอกอยู่ไม่มีไปแล้ว
เฮ้ยบี
วอหาย
ตรงเนี่ยพี่เห็นอยู่
เห็นเลย
ตรงเนี้ย ดำๆอ่ะ
เออเมื่อกี้เสียงเสียงอะไรไม่รู้อ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนินอ่ะ
เดินไหน
นี่เนี่ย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 
เดินตรงไหนที่สอง ตรงนี้เหรอ
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละ
อืมกลิ่น <laughs> ไม่กล้าไม่อยากเข้าเลย
หืมบี
โอ้โห
กลิ่นลืมมาถึงนี่เลยเหรอวะ เฮ้ยลืมลืมลืมไปว่าเขาห้ามทัก ลืมลืมลืม
หอมอ่ะ
หืม หืม บี
ดีนะพกยาดมมา
โอ้ยพี่อ่ะไม่มีอะดิ โอ้ยเนี่ยบีพี่เห็นอยู่ตรงตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้ ที่เห็นน่ะ
ไป โอ้โห
ตรงนี้มันคืออะไรวะ
ให้เขาดูกันดิให้ให้โอ้โห
โอ้
ระวังนะ ตกไปนี่ไม่ต้องเลยนะนั่งหลังรถเลยนะ
โห ทุกคน
นั่งหลังรถเลยนะ อันนี้เป็นหลุมที่เขา นำร่างขึ้นไปแล้ว
เออใช่
นะทุกคน
อันนี้นะฮะทุกคนที่เขาทุบแล้วเขาก็นำร่างไป อะไรนะ ไปชา
ไปประกอบพิธี
เออ อืมใช่ใช่
เรียบร้อยเรียบร้อย เว้ย
เฮ้ย
อี ไม่ไม่บีอาจจะเหยียบไอ้นี่มันตกลงไป
อะไรวะบี
อาจจะเหยียบแล้วทรายมันตกลงไป
ใช่เหรอ
บีอาจจะเหยียบตรงเนี้ยมันอาจจะกิ้งตกลงไป
ใช่เหรอ
ใช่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 อาจจะตกลงไป
ใช่เหรอวะ
โอ้โห พี่
เฮ้ยบี
ไม่พี่ระวังนะตกลงไปนะ
บีบี
มันอาจจะไอ้นี่มันอาจจะถล่มปะวะ
ถอยก่อนถอยถอยถอยก่อนได้ไหม
อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
อะไรอะ
เนี่ย ฝาโลงเหรอ ว้าย
อุ้ยอุ้ยลื่นลื่น
อุ้ย
อะไรวะ
ฝาโลงวะ
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยใช่ว่ะ เนี่ยลายอ่ะ
อุ้ยสองโลงเลยเหรอ พี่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 
เฮ้ย
วอดัง
เฮ้ยเออแล้ววออะวอเจอไหม
เฮียเฮีย ก็อาจจะเจอวอแล้วมั้ง พี่พี่พี่ เจอวอย่างเจอวอย่าง เจอแล้วมั้งเสียงวอเมื่อกี้
อ้าวแล้วถ้าถ้าเกิดเจอทำไมเขาไม่ตอบกลับมา
เช็ควอเช็ควอเช็ควอ ไปทางไหนเนี่ย
เฮ้ยบีถ้าเกิดไม่มีวอนี่ไอ้นี่เลยนะ
เช็ควอเช็ควอ
อะไรวะ อื้อหือ ตรงไหนวะ บี
ใคร
เฮ้ย
ออกมาดิ ฮู้ ฮู้ ไปทางไหนอะพี่
ไม่รู้ว่ะเดี๋ยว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 
จะไปทางไหนวะเนี่ย
ทางไหนดีวะเราอะ อุ้ยอุ้ยลื่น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  โอ
เช็ควอเช็ควอ้เฮียเฮียเฮีย
ย
เฮียเฮียเฮีย
ลื่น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 โอ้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 ทุกคนสักครู่สักครู่
เฮียเฮีย
ลื่นลื่นลื่น เฮ้ยทำไม
มีวอมานะ
ทำไมวองเงียบไปอ่ะ ฮะ เฮ้ย ตรงไหนวะ
เฮียเฮียเฮีย มีเสียงวอ
เฮ้ยเฮ้ยบี
ฮะ
ถ้าสมมุติเขาไม่เจอวอลแล้วถ้าเกิดสมมุติมันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเราทำไงวะ
ไอ้ก็ต้องต้องต้องให้เขาดูไลฟ์อ่ะไม่วอมันหายไปไหนไม่รู้แล้วเมื่อกี้มีวอมาเขาได้ยิน
เออ เฮ้ยเดี๋ยว บีบีลองวอลใหม่ดิ
เฮียเฮีย
เฮ้ย ตรงไหนวะ
เฮีย
เอ้า เฮ้ย
เฮียเฮีย
ตรงไหนวะบี ทางไหนวะ
อุ้ย
ตรงไหนวะ
เมื่อกี้เสียงใครพูดอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
พูดอะไร พูดเฮีย
เออ
พี่ อุ้ย
เฮ้ยบี
แป๊บนึงแป๊บนึง เช็ควอเช็ค
เฮ้ย ไหนวะ ตรงไหน
เช็ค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 
เฮ้ยบี
พี่เสียงวอ
ทำไมเสียงวอมมันอยู่ ใกล้ๆวะ
พี่ เฮ้ย
ฮะ อุ้ยตกใจเฮีย เอ้ย ล้อม เอ้า
เนี่ยเนี่ยพี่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 
เฮ้ย
เสียงวอลอยู่ไหนวะพี่หาดิ
เสียงวอตรงไหนวะ บีบีบีลองวอ วอเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
พี่พี่พี่ พี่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 เช็ควอเช็ควอเช็ควอ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยลื่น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 
เช็ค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 
เฮ้ย มันอยู่ มันอยู่ตรงไหนวะ ฮะฮะบีพี่ว่าแถวแถวพี่ว่าแถวแถวนี้น่ะ แต่มันอยู่ตรงไหนวะ
เจอ มันพยายามฟังอยู่ว่าเสียงตรงไหนเนี่ย เช็ควอเช็ควอ มันก็ไม่ได้หยิบเข้ามานะ
เออ
อุ้ย
ก็นั่นก็นั่นดิ
อะไรอะไร อะไรบิน เช็ควอเช็ควอ
เนี่ย เฮ้ย มันอยู่ในนี้หรือเปล่าวะ
อุ้ยดูชุดดิ เช็ค
โอ้
เช็ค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 วอเช็ควอเช็ควอเฮ้ยพี่ทำไมมีเสียงตรงนี้วะ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
เช็ควอ
เนี่ย เฮ้ยบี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 
อุ้ย
เฮ้ย บี อุ้ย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 
ไอ้ไว้ อุ้ยพี่ใจเย็นอุ้ยพี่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 
อุ้ยสุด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  สุดสุด
ใจเย็นอุ้ยเสียงอะไร
อุ้ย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 สุดสุด อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยสุดสุดสุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็บเปล่า
โอ้ยอุ้ยเจ็บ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 
เจอวอลแล้วเหรอ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่ยังไม่เจอเมื่อกี้มันเหมือนเหมือนเหมือนมีเสียงอยู่ข้างในอ่ะเสียงวออ่ะ
ยังเลย เออ แล้วก็ตะกี้ได้ยินเสียงคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ย
ดี
เออ
เช็ควอเช็ควอ
เฮ้ย
ไม่เมื่อกี้มันเหมือนมีเสียงวออยู่ข้างในเลย
เออ ใช่
ข้างในหลุมอ่ะ
ๆเอาเอาเอานี่ยังไม่เจอเนี่ย
เออ ยัง
ยัง อือหือ เช็ควอเช็ควอ
เนี่ย
เช็คเช็คเช็ค
มันอยู่ตรงไหนวะ บีบีลองไป ตรงหลุมแล้วก็ลองวอดูอีกที ลองวอดิ
test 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 เนี่ยเสียงมันอยู่ในเนี้ย
เออ
เสียงอยู่แถวเนี้ย
เฮ้ยมันอยู่ในนี้เหรอ
ไม่มันจะเป็นไปมันเป็นไปได้ยังไงพี่
เพราะว่า ตอนเพราะว่าเพราะว่าตอนที่เรามานี่วอมันก็อยู่ที่กองนี่นะ
เป็นไปได้ไงก่อน ใช่มันเป็นไปได้ไงก่อน test test เนี่ย
เออ
พี่ฟัง test วอ test อุ้ย
ฮะ
อุ้ย เอาแปะ
ใครวะนะ
เสียงใครไม่รู้แก่ๆ
เออ ไหนวะ
ไม่รู้ มีเสียงอ่ะ
เฮ้ย
test วอ
เฮ้ย
test test เนี่ยพี่ฟัง
เนี่ย ได้ยินได้ยิน ได้ยินอยู่
test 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 วอ test วอ
เนี่ย พี่บีว่าแปลกๆแล้วว่ะ
พี่
อืม
ไม่บีเดินหาแล้ว อุ้ย
อุ้ย
test วอ test วอ
อะไรอะบี
test วอ ก้อนหินอาจจะร่วงไปเปล่า
บี บีเตะเหรอ
ไม่ได้เตะมันอาจจะไหลลงไปหรือเปล่า
อะไรไหลอะ
ทราย
อันนี้มันเป็นทรายนะเนี่ยเนี่ย
ไม่รู้มันอาจจะเนี่ยเศษปูนนี่หรือเปล่าที่มันอยู่แถวๆนี้ขอบขอบอะ
เนี่ย ตะกี้ มาดังตุ้ม
เศษปูนหรือเปล่า ไปหาวอคนบ้าน โอ้ย อ๋อนี่เขาออกไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่เขาออกไปแล้วไง
อ๋อเออว่ะ
แต่ไม่รู้ว่าเขามีกี่คน
เฮ้ยเดี๋ยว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 บีบีลองวอใหม่ดิวอใหม่
test วอ
วอใหม่
test
หึ
test
นี่ไง
test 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 test
นี่นี่นี่
test วอ test วอ test test test
แถวหลุมหรือเปล่าวะ
test test วอ test วอ
เฮ้ยบีเสียงมันใกล้เสียงมันใกล้มากเลยว่ะ
ไม่ใช่ใกล้ test วอ test วอ
อะไร อะ
test วอ test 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 test
อะ อะไรบีผ้าเหรอ
เนี่ย พี่
เออก็ผ้าไง
ฟังดิดูแสงดิ
เฮ้ย
ดูปิดไฟ test test
ไหน
ไฟสีเขียวอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ เอ้า
ไอ้เหี้ยพี่ไม่ไม่หยิบ
วอ ไอ้เหี้ยเอ้ย
พูดเลย ไปกลับ
กลับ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 ไป
ใครแม่งตลกวะ ไอ้เหี้ยมึงเข้าไปเอาวอเลย
โอ้ ไอ้ล้อม
เข้าไปเอาวอเลย
ไปเอาวอเลย
เฮียหนีอยู่ในรถแล้ว
ทำไมวออยู่ตรงนั้นน่ะ
วออยู่ไหน
เออ
ตรงหลุมศพอ่ะ
หลุมอ่ะ เออจริงจริง
เอาดีๆ
จริงจริง
ก็ยังไม่มีใครเดินเข้าไปเลยก็เห็นอยู่ในไลฟ์ก็เห็นอยู่
จริง
พี่เดินไปดู ใครตลกแล้วตลกแล้ว
อยู่ตรงไหน
จริงจริง
ตรงหลุม
ตรงหลุมเลย
ผ้าห่ม
ตรงผ้า
ผ้าห่มก็อยู่นี่อ่ะ
ไหน
ไหนอะ ไหน
ก็ผมก็อยู่นี่อ่ะ
ไหนอะ
ไม่มี
อ้าว
ไหนอะ
พ่อมาไหนอ่ะ
เอ้า
โอยไหน
เออ
วออยู่นู่น
ตรงหลุมอะ
ทำไมมันอยู่นู่นนะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
พี่เดินเข้าไปดิ
ไปอีกไปอีก
ไหน
ฝั่งนู้น
ฝั่งฝั่งนู้นเลยอะ เฮ้ยบี มันไปได้ไงวะ
ไม่เฮียไม่เล่นอะไรเนี่ย
เห็นยัง
test วอ
เห็นยัง เห็นยังลอม
test วอ test วอ
เห็นยัง ไอ้ลอม หยิบมาดิ ลอม
โอ้ย
เฮ้ย ไอ้ลอมมึง
test วอ
มึงพูดเหรอ ลอม มึงพูดเหรอ
เมื่อกี้เสียงอะไร ข้างหลังพี่ อากง อาม่า
เฮ้ย อะไรวะ อะไรอ่ะ เฮ้ย มันมันมาจากไหนอ่ะ
พี่เศษไอ้นี่เว้ย
ฮะ อะไรวะ
เศษเศษไม่ไหม้อ่ะ
เหมือนกับที่
เอามันปลิวมาได้ไงอ่ะ
เออ มันปลิวมาได้ไงวะ ไอ้ไอ้ลอม
ไม่มันปลิวมาได้ไงวะ
ในเมื่อเองเอาวอมาแล้วก็เอามาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เอา ไอ้ลอม
เอ้าเฮียตกไปแล้ว
เฮ้ย
พี่
ไอ้ลอม บีบีไปดูที่หลุม
เอา
ลอมเอา
พี่ลอม
ลอม
พี่ลอมพี่ลอมพี่ลอมเอาที่หายวออยู่นี่พี่เร็ว
โอ้ เอา เฮ้ยเดี๋ยวบีบีหยิบวอหยิบหยิบวอมา
เอาไปไหนอะ
เอา แล้วมันไปไหนแล้วลอม
พี่ลอม พี่ลอม
ลอม เฮ้ย ทางไหนวะ บี
พี่ลอม พี่
ลอม เฮ้ยแล้ววอ
เฮ้ยเฮียเฮียดูไลฟ์อยู่ปะเนี่ย
เฮีย
เปียกเปียกเปียก
เฮียดูไลฟ์อยู่ไหม
พี่ลอม
เฮีย ลอม ลอม
ไม่ใช่แล้วพี่ลอม
เฮ้ย
พี่ลอม
ลอม
พี่
ลอม
เสียง
เฮ้ย เสียงมาจากทางไหนวะ
พี่ลอม พี่ลอม
ลอม
พี่ เฮียดูไลฟ์อยู่ปะเนี่ยพี่ลอมกลับกองไปยัง
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงโมเสียงโมเสียงโม
ทางไหนวะ
นี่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 
บีไปดิไปดิ
ไม่ใช่ละ
ชิบหายแล้ว
ไปไหนพี่
ชิบหายเลยบี
อุ้ยพี่มันลึกอะเนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ย มันลึกเกิน มันลึกเกินไปเปล่า เฮ้ย ไหนวะ ลอม
พี่ลอม
ลอม
พี่ลอม
ลอม ฮึ
พี่ลอม
ลอม
เอาเขาเดินไปไหนอะ
ตรงไหนวะ ฮะ
ไอ้เฮียมึงเข้ามาเลย ไอ้เฮียวอก็ไม่มี
เฮ้ยบี อันนี้มันสุดแล้วนะ
พี่ฟังเสียงอยู่ไหม
ตรงไหนวะลอม
ไอ้เฮียดูไลฟ์อยู่เปล่าพี่ลอมกลับกองไปยัง
ลอม
พี่ลอม
ลอม
พี่
ทางไหนวะ ฮะ
พี่ดูนี่ อุ้ยพี่มันลึกว่ะ
เฮ้ย
ไปได้ไหมเนี่ย
มันลึกเกินบี
เนี่ยเนี่ย พี่
ลอม ลอม
ลอม
ตรงนี้มันสุดแล้วนะ
มันสุกมันก็มันมันลึกด้วยเนี่ย
เออดิ
มันเป็นป่าหมดแล้ว
อืม
พี่
เฮียเฮีย
เฮียดูไลฟ์อยู่เปล่า โอ้โหวอก็ไม่มี โอ้ เฮียพิมพ์มาหน่อยอยู่กองเปล่า
เฮียได้ดูไลฟ์หรือเปล่าวะ
โอ้โหแม่งหลับไปแล้วมั้ง
โอ้โหแล้ววอก็ อือ
พี่ลอม
ล้อม อุ้ยสะดุดเฮีย
โอ้ต้องหาตรงไหนไม่เราจะได้รู้
เฮ้ย
เราจะได้รู้ ว่าเขากลับกองไปยัง
เฮ้ยเสียง เฮ้ย
พี่ พี่
ไหนวะ
เหมือนได้ยินเสียงตรงนี้
ทางนี้ ทางนี้บี
ลอม
ล้อม เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเสียงในโกด ไป
เฮ้ย นั่นไง นั่นไง เฮ้ย ล้อม ล้อม ไปพี่
พี่
ล้อม
พี่พี่ มันลึกกว่าไหมคะ พี่ล้อม
ล้อม
เฮ้ย ไปมันไปไหนอันเนี้ย
ไม่รู้อ่ะตรงนี้มันตันแล้วนี่
พี่ล้อม
ล้อม
พี่
ล้อม ไอ้ล้อมอยู่ไหนวะ
ไม่เฮีย มึงดูไลฟ์อยู่ปะเนี่ย
เฮ้ยแล้ววออยู่นี่หมดด้วย
อุ้ย
เฮ้ย
พี่ลอม
ล้อม
พี่ลอม ออกมาพี่ลอมอยู่ตรงไหน
ไอ้ล้อม บี เอาไง เอาไงดีวะ
พี่ลอม
ล้อม
พี่ นั่งอยู่ตรงนี้เข้าไปพี่มันลึกอะเนี่ย
อยู่ไหนวะ
พี่ลอม
เฮ้ย บี เอาไงดีวะ
ตลกแล้วเฮียแม่ง เฮ้
ล้อม
อยู่ไหนวะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เสียงอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรเสียงอะไรเฮียเฮีย
บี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  เดี๋ยวเดี๋ยว บี
นี่นี่ไปไหนขึ้นมารวมเฮียเฮียขึ้นมารวมเฮียไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยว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 
ให้เฮียแม่งเข้ามาดูเองเลยไม่เอาแล้ว เฮียแม่งพี่ลงไหลไปบนรวมให้เฮียแม่งเข้ามาดู
เออ ทุกคนทุกคน
ให้เฮียแม่งเข้ามาเดินเอง
ทุกคนไปมัดรวมก่อน
มัดรวมให้เฮียแม่งเข้ามาเดินเอง
ไปมัดรวมเลย
เฮียแม่งเข้ามาเดินเองพี่ลงเลยลง
เดี๋ยว
ไปก่อนก่อนให้เฮียเข้ามาให้เฮียเข้ามามัดรวมทุกคนมัดรวมไป
ไปก่อนไปก่อน มัดรวมนะครับทุกคนต่อจากนี้เลยนะต่อจากคนเป็นผีเลย
ให้เฮีย ให้เฮียหายเอง